ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกท่านในค่ำคืนนี้ซึ่งตรงกับ วันอาทิตย์ที่ 17 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ค่ำคืนนี้จะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรม หรือการประพฤติธรรมใช้คำว่าการประพฤติธรรมกันแหละ การประพฤติธรรม การประพฤติธรรมเนี่ย เราจะมองถึงว่า ภาพรวมของการประพฤติธรรมคืออะไร ส่วนขยายของการประพฤติธรรมเป็นอย่างไร ความรู้ความเข้าใจ ที่จะมีความ สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการประพฤติธรรม หรือประพฤติถูกต้องเนี่ย จะเป็นอย่างไร นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าประพฤติธรรมเนี่ย และขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคำที่เป็นพุทธพจน์รองรับหรือ พุทธภาษิตรองรับว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทีนี้กลับมามองมุมของความสุขก่อน แสดงว่าคนที่อยู่เป็นสุขคนที่มีความสุขคนที่ รู้จักตนเอง รู้จัก ตัวตนของตนเอง รู้จักความต้องการของตนเอง แล้วก็หลีกเลี่ยงหนทาง ที่ตนเองจะประสบพบและเป็นทุกข์หรือประสบแล้วจะเกิดความยุ่งยากลำบาก นะเช่นการกลัวความยากจน ก็เลยเร่งสร้างฐานะ ทำมาหากินเป็นสุจริตชน ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย นะไม่เป็นคนฟุ้งเฟ้อ นะไม่เป็นคนมือเติบ นะไม่เป็นคนที่ ทำอะไรไม่รอบคอบ เพราะกลัวจน จึงมีคำกล่าวว่า คนกลัวจนอยู่อย่างจนจะไม่มีวันจน อันนี้ก็ถือว่า ยังประคองชีวิตของตนเองอยู่ได้ ชีวิตไม่หรูหราชีวิตไม่ ฟุ้งเฟ้อชีวิตไม่ติดหรู ไม่ติดแบรนด์ แต่อยู่ด้วยความรู้พอเพียงในการดำเนินชีวิต ลักษณะอย่างนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มประเภทว่ารู้จักทำมาหากิน นะรู้จักเว้นทางอบาย นะรู้จักที่จะสมาคมกับคนดี รู้จักที่จะหาความเจริญให้กับชีวิต รู้จักแสวงหาความรู้ นะรู้จัก สร้างบุญสร้างกุศล นะรู้จักที่จะแยกแยะ สิ่งใดสิ่งใดว่าเป็นอย่างไรอย่างไรอย่างถูกต้อง คนประเภทอย่างนี้ เหมือนคนที่ ตื่นขึ้นและก็ลืมตากว้างเบิก ตาเนี่ยกว้างสดใส เห็นอะไรก็เห็นด้วยความเข้าใจทั้งหมดทั้งสิ้น ประเภทนี้เป็นประเภทที่ เรียกว่าเป็นผู้ที่ มีคุณสมบัติของบุคคลที่เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติธรรมในการใช้ชีวิตปกตินี่แหละ เป็นผู้ครองชีวิตของเรือนปกตินี่แหละ เป็นผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่หลับตื่นแล้วดวงตาก็สว่างไสว ไม่ขมุกขมัวอีกต่อไปกลุ่มนี้จัดอยู่ในลักษณะอย่างนี้ได้ นะ อีกต่อมาก็คือ ปฏิเสธสิ่งที่ ตนเองเนี่ย คิดว่าศึกษามาดีศึกษามารู้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็รู้แหละแต่รู้เพียงแค่บางมุมบางส่วน นะบางแง่มุมเท่านั้น เช่น กุศโลบาย ถ้าเรามองและเข้าใจกุศโลบายอย่างแยบคายเนี่ย เราก็จะไม่รีบปฏิเสธสิ่งนั้นทันที เราก็จะไม่ ตัดรอนหรือ วิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ ทำให้เกิดความสะเทือนใจแก่คนทั้งหลาย ซึ่งจริงๆข้อนี้อาตมาเนี่ยมีอยู่มากเหมือนกัน คือบางทีเราปฏิเสธสิ่งนั้นแต่เราก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรให้ใครเขาเข้าใจได้ว่า เขาทำทำไมทำเพื่ออะไร ต้องศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้ว่าเป้าหมายคืออะไรไม่มีได้ไหม ถ้าฉลาดรู้เท่าทันแล้วไม่มีก็ได้ แต่ขณะที่ยังต้องมีอยู่เนี่ย ต้องยอมรับว่าที่ทำให้มีอยู่หรือยังมีอยู่เพื่อเป็นการสิ้นสุดเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งไม่ให้เกิดความ เห็นผิดพลาดขัดคาดเคลื่อนแล้วก็เกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่เรา ยังพอใจกันอยู่แต่เพียงเท่านี้เนี่ย เมื่อไหร่เราถึงจะมีเวลาได้ช่วยหรือเมื่อไหร่เราจะถึงเวลาที่จะต้องทำความเข้าใจ กับเขา กว่านี้ รอให้เขามีศรัทธาในตัวบุคคลก่อน แล้วเขาถึงจะวิ่งออกมามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะเราก็ใช้เวลาในการที่จะต้องทำงานทำ วิถีของเรานั้นอย่างถูกต้อง ไม่มีอะไร ที่จะ ไม่เป็นเหตุผลของมันเอง มันโตไปด้วยเหตุผลของมันเองมันพัฒนาไปด้วยเหตุผลของมันเองแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบางอย่างมันควรก็ต้องลด ขั้นตอนลดความ ลดสิ่งที่ ยุ่งยากยุ่งเหยิงออกไปเสียบ้างก็จะดีเหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นเราจะมีการศึกษาไว้ทำไมการศึกษามันช่วยทำให้เราเนี่ย ตัดส่วนที่มันเป็นเรื่องของขยะนั้นออกไปตัดเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปตัดเอาสิ่งที่ มีประโยชน์น้อยออกไปอ่ะ มีประโยชน์เหมือนกันอ่ะแต่มันน้อยตัดออก มาเอาเนื้อแท้แก่นแท้บางเรื่องให้เร็วขึ้นจะดีไหม ถ้าโมมานั่งเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ ไม่มีโอกาสอ่ะ คนจะมีโอกาสได้ไงที่จะเดินเข้ามาเราต้องเชิญชวนเขาธรรมะของพระเจ้าจึงบอกว่าท่านจงเข้ามาดูเถิด แต่มาพูดธรรมะทุกวันน่ะเชิญชวนให้คนเข้ามาดูมาฟังท้อไหมไม่มีคนดูไม่จำเป็นต้องท้อแต่พูดทุกวัน แต่บางทีมันก็มีความรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราก็อยากได้กำลังใจจากคนดูคนชมคนฟังเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำเพื่อเรานะทำเพื่อประโยชน์ของสิ่งเหล่านั้นถามว่าหยุดมันง่ายไหมง่ายนิดเดียว อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยบางคนบอกยุ่งยากกลัวความยุ่งยากกลัวอุปสรรคกลัวความรู้สึกว่า ไม่ได้รับ การตอบสนองกลัว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องทำ บางคนบอกว่า สร้างบารมีสิรอให้บารมีมันเกิดเดี๋ยวก็จะเกิดเอง บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี จิตหรือจริตมาอย่างนี้ก็ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรของเราในการที่จะพูดให้เขาฟังผ่านหูไปบ้างก็ดี ผ่านตาไปบ้างก็ดี นะก็ยังเข้าหูเข้าตาบ้างบางเรื่องบางอย่าง ถึงมันจะตกไปเสียมากมันจะผ่านไปเสียมากมันจะถูกเพิกเฉยนะถูกมองข้ามไปเสียมากก็ไม่เป็นไร ยังดีที่มีสายตาที่มองเห็นถ้าเรามองอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าเราเกิดความเข้าใจแล้ว นะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ่งนั้นไปเสียทั้งหมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ มันหนักไปมันไม่ได้เป็นสาระประโยชน์อะไรก็ฟังกันบ้าง บางคนก็บอกว่าเอ้าอาจารย์มาเรียกมาให้เขาฟังแต่อาจารย์ไม่ฟังใครเราฟังมานานแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องกบฏต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างแล้ว นะไม่ใช่ชวนกันไปเหมือนคนตาบอดชวนคนตาบอดเดินและยังไม่พอเดินกันในถ้ำอีกต่างหาก นะเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่เห็นอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้บ้าง ศึกษาพอสมควร ถ้าปฏิเสธสิ่งที่เคยมีอยู่นั้นจนสุดโต่งเขาก็เรียกว่าคนติดสมัย คือคนติดแสงสมัยใหม่หรือสิ่งสมัยใหม่จนไม่รู้ว่ารากเหง้าเป็นอย่างไร ถามว่า เป็นประโยชน์ไหม ก็คงจะเป็นแหละในมุมของเขาคือ แสดงว่ากำลังแสดงความเป็นผู้ที่ เป็นกบฏต่อต้านพูดคำแรงๆก็อย่างนี้ก็ได้ต่อสิ่งที่มันเป็น กุศโลบายเหล่านั้น แน่นอนบางเรื่องเป็นกุศโลบายที่ ก็ไม่ใช่เหตุผลไปเสียทั้งหมดไง แต่ถ้ามันดีมันงามทำแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมา ก็อาจจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้ นะฮะเหมือนมีคนกล่าวเหมือนคนพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้นเพราะคนเราเนี่ย มุ่งไปให้เขาศักดิ์สิทธิ์มุ่งทำให้เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนเดินทางสมัยก่อนมันเป็นทางเล็ก เดินไปเสร็จปุ๊บก็ไปเจอสิ่งที่ เป็นขยะบ้างบางทีก็เป็น สิ่งที่ไม่สะอาดสกปรกบ้างนะเป็นขี้หมาบ้าง ปรากฏว่าแกเดินไป แกเห็นคนแรกมันมีขี้หมากองอยู่แกก็เลยเด็ดเอาใบไม้วางปิดไว้ เสร็จแล้วก็เดินผ่านไป คนเดินตามมาข้างหลังก็ไม่เห็นก็ไม่รู้นึกว่าอะไร ก็เลยเปิดดูอ๋อขี้หมาก็ปิดไว้เหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็เอาใบอีกใบหนึ่งมาทับไว้ คนสองคนนี้รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในนั้นแต่คนที่สามที่มาเห็นเขาวางไว้ก็เลยคิดเอาเองว่า มันคงศักดิ์สิทธิ์มั้งต้องเป็นการ การเด็ดดอกไม้มาวางไว้อย่างนี้เป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อจะเดินทางสะดวกสบายปลอดภัยใช่ไหมคนเราต้องการกำลังใจนี่ ก็เลยเอาใบไม้มาวางเพื่อจะบอกกับตัวเองว่าโอ้ต่อไปนี้ชีวิตเดินทางไปทางหน้ามีแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละวางนานเข้านานเข้านานเข้าก็กลายเป็นดอกไม้กลายเป็นของบูชาจนกลายเป็นศาลขึ้นมา หลังจากศาลนั้นเกิดขึ้นคนมา ผ่านทุกครั้งก็เอาสิ่งเหล่านี้โปะไว้ปิดปฏิบัติต่อสิ่งนั้นจนกลายเป็นศาลเพียงตาศาลศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากกองขี้หมาแท้ๆ อันนี้เขาก็พูดไว้กันหลายที่ ท่านปฏิบัติธรรมสิการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมอยู่อย่างไรให้เกิดความรู้ความเข้าใจประพฤติปฏิบัติธรรม บางทีนี่อยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้พระอยู่ใกล้คำสอนแกเป็นคนขี้หงุดหงิดบางคน แต่เราก็เป็นคนขี้หงุดหงิดแต่เราหงุดหงิดกับความไม่ได้เรื่องของคนที่ เราจะต้องสื่อสารไปให้เขาเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องอดทนนะบางครั้งอดทนได้พอประมาณในระดับหนึ่งก็ต้องอดทนนี่คือการประพฤติธรรม ต้องทำไปเรื่อยๆนะทำจนกว่าเขาจะเข้าใจ แต่ชวนเขาคิดชวนเขาทำไม่ทำแล้วก็ทำเอง นะถ้าคนดีเขาเห็นก็คงจะมีคนมาสนับสนุนเหมือนมัคคะมานพนะตอนนี้ ใครที่อยากจะมาสนับสนุนเรื่องกิจกรรมที่เราเห็นอนุโมทนานะฮะอาตมาต้องชื่นชมยินดีวันนี้เนี่ย สิ่งที่อาตมาชวนทำคืออยากจะปลูกฝังไปถึงเด็กและเยาวชน นะเราเนี่ยยอมเหน็ดเหนื่อย ถามว่าเราเนี่ยเหน็ดเหนื่อยเรารู้สึกว่าเราอยากหยุดไหม เราไม่อยากหยุดเราอยากทำ เราอยากให้ปลูกฝังสิ่งเด็กกี่คนก็ตามเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังเข้าไป ลูกๆที่มาเรียนธรรมศึกษาที่วัดปรางเนี่ย 2-3 สัปดาห์นี้ต้องชื่นชมมากอนุโมทนาด้วยกับลูกที่มีพ่อแม่ให้การสนับสนุนแต่อยากให้คนที่ยังตกค้างยังไม่มีโอกาสอยู่ลองมาศึกษาดูป.5 ป.6 นะปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่100คนก็มีเกือบถึงนะ ตามรายชื่อนั้นเกินได้ซ้ำไปแต่ว่าเราอยากให้มาเรียน ให้ต่อเนื่องลูกจะได้ประโยชน์ เว้นจากเกมเว้นจากชีวิตในชีวิตประจำวันด้วยเหตุผลก่อนอันดับแรก เหตุผลเพื่อด้านสุขภาพเหตุผลด้านเรื่องของการปลูกฝังพฤติกรรมเหตุผลในเรื่องของ สิ่งที่จะ นำไปเป็นความเจริญความงอกงามในการดำเนินชีวิตแน่นอนมันอาจจะไม่ มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บจะเป็นอย่างนั้นในทันทีมันต้องใช้เวลา แต่เราก็ต้องมาช่วยกันญาติโยม ให้การสนับสนุนเนี่ยวันนี้หลายท่าน มาแจ้งความประสงค์ แต่ก็ยังต้องการอยู่อีกเยอะพอสมควรเพราะที่มาเนี่ยมาเป็นกำลังเสริมนะเราต้องการค่าใช้จ่ายต่อสัปดาห์ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทเพราะอะไรเพราะต้องมีค่าอาหารมีค่าอุปกรณ์มีอะไรบางทีเราก็พอมีค่าอาหารเพียงพอต่อมื้อต่อสัปดาห์หนึ่งเราก็เลยคิดว่า ถ้าเราพอใจว่าสิ่งเหล่านี้ประมาณนี้คือความสำเร็จของเราในระดับหนึ่งจากสิ่งที่ไม่มี มาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยเราก็ ยอมรับและพอใจในสิ่งนั้นก็โอเคแต่แท้ที่จริงเรายังต้องการอยากได้แรงสนับสนุนจากนั้นมากอยู่ สองโครงการที่อาตมาทำก็คือโครงการพระสงฆ์ โครงการ กองทุนสาธารณสงเคราะห์เนี่ยก็ยังต้องการความสนับสนุนอีกมากนะโยมจะโอนมาวันละ9 บาทเหมือนเดิมก็ยินดีรับเหมือนเดิมนะฮะโยมก็โอนมาในบัญชีวัดนั่นแหละที่อาตมาให้ไว้นั้นนะถ้าอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูนะรายการหรือย้อนไปดูในเพจนะที่อาตมาลงไว้เพราะตอนนี้ไม่ได้ลงเป็นเดือนละ นะเพราะว่าอาจ จะทำให้คน ไม่ได้ติดตามหรืออาจจะลืมไปอาจจะต้องพูดอยู่บ่อยๆก็ได้นะเรียนเชิญชวนได้เลยนะฮะท่านรวมบริจาควันละ9 บาทกองทุนสาธารณสงเคราะห์ เดี๋ยวจะให้ไปเช็คดูว่าณวันนี้มีไหมที่มีคนทำบุญร่วมมาในกองทุนนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้แจ้งมานะแจ้งมาบ้างก็ดีเนาะเพื่อจะได้อนุโมทนาด้วย นะส่วนที่2ก็คือเรื่องของเนี่ยการเปิดพุทธศาสนา จะเรียกคำรวมว่าพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็ได้เพราะมันเป็นวันอาทิตย์นะ สองก็คือ เด็กที่มาเรียนจะได้เรียนวิชาธรรมศึกษาเพื่อจะได้สอบธรรมศึกษาประจำปีนี้ สามก็คือเป็นโครงการพุทธศาสนาหนึ่งวันในวัด นะซึ่งมันรวมกันอยู่ในนั้นหมดแหละจะเรียกอะไรก็ตามรวมกันอยู่ในหมดเลย ประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยการทำอย่างนี้นี่ถ้าสมมติว่าโยมรู้เข้ามาในหัวใจของพระอาจารย์นะขณะนี้หรือขณะนี้ตอนนี้เหนื่อยมากๆ ไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวรู้ว่าตัวเองนั่งแล้วเนี่ยแต่ก็มีความรู้สึกว่าข้างในมันเหนื่อยนะ มันหนักอยู่ตรงท้ายทอยหนักอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าก็ยังมีความสุขอยู่ได้กับการได้ทำหน้าที่เมื่อกี้สองจิตสองใจวันนี้จะไลฟ์สดไหมวันนี้จะพูดไหมแต่ถ้าสมมติไม่พูดก็เหมือนเราเนี่ย ขาดการได้ทำหน้าที่อะไรไปอย่างเราขาดการประพฤติธรรมในตัวเรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะเป็นอย่างนี้ ประการนี้ก็คือพูดถึงว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมที่กล่าวถึงเรื่องของความเชื่อและก็เรื่องของ พิธีกรรมหรือกุศโลบายในการปฏิบัติก็อย่าปฏิเสธไปเสียทั้งหมดดูว่าอะไรเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ไหมถ้าเราเข้าใจถ่องแท้เราอธิบายได้ไหม นะถ้าอธิบายได้แสดงว่าผ่านใช้ได้นะจะไม่ได้เป็นคนครึ่งๆกลางๆแต่มันถ้าคนครึ่งๆกลางก็เหมือนกับคนที่ตื่นแล้วแต่ตายังมัวอยู่ยังงัวเงียอยู่ไม่ยอมตื่นสักที ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่3ก็คือ1ไม่ศึกษา2เชื่อตามกันมา3ไม่ยอมรับเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และก็ดื้อรั้นต่อการที่จะถือเอาสิ่งนั้นว่าตัวเองปฏิบัติมาอย่างนี้ถูกแล้ว อันนี้ก็ขาดโอกาสไปเหมือนคนหลับสนิทไม่ได้ตื่นเลยนะก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรนะมาช่วยกันคิด มาช่วยกันระลึกนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ว่าเราจะได้เป็นผู้ที่ประพฤติธรรมอยู่เป็นประจำอยู่ทุกเมื่อทุกขณะฝากญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านในค่ำคืนนี้ นะก็นะอยากให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่าประพฤติธรรม นะการประพฤติธรรม นะแต่มาประพฤติธรรมโดยการแสดงธรรมโดยการ แบ่งปันโดยการ ทำกิจที่ควรทำในแต่ละวันทำหน้าที่ในควรทำในแต่ละวันอย่างถูกต้องนี่ก็คือเป็นการประพฤติธรรม ตอนนี้ไปเชิญท่านประพฤติธรรมในรูปแบบนั่งเจริญสมาธิภาวนาทำจิตของท่านให้ผ่องใส หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจยาวๆโล่งโปร่งสบายผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร